ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง ปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ปี สองพันห้าร้อยเก้า คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นสองพิมพ์นะครับ แต่พิเศษตรงที่ว่าเป็นพระลักษณะแบบเป็นผิวมะระครับ ผิวมะระเป็นพระแบบผิวมะระ ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวลองชมใกล้ๆทีละองค์นะครับ พิมพ์ผิวมะระ อันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานบัว พิมพ์ฐานบัว หรือที่เรียกกันสมเด็จไตรมาสฐานบัว หลังยันปี สองพันห้าร้อยเก้า นี่ปิดทองในพิมพ์ด้วยนะครับ ปิดทองในพิมพ์ นี่ครับ เป็นผิวมะระ นะครับ ส่วนใหญ่จะเจอกันแบบเป็นผิวเรียบๆ เนื้อขาวๆเกลี้ยงๆ ไม่งั้นก็จะเป็นเนื้อลายอะไรประมาณนั้น แต่เนื้อเกสรเป็นผิวมะระก็จะดูมีเสน่ห์ครับ สมเด็จไตรมาสพิมพ์ฐานบัวหลังยันปีศูนย์เก้า นะครับ ขึ้นเป็นผิวมะระ เห็นว่าเป็นพระที่แบบสวยครับ ก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้ได้รับชมกันนะครับ นะ ผิวมะระ ด้านหลัง อ่า นี่อีกพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เกสรร้อยแปดนะครับ เกสรร้อยแปด หลังรูปเหมือนหลวงพ่อ นี่ครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ เป็นผิวมะระ เห็นชัดๆเลยครับ ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอกันก็จะเป็นผิวเกลี้ยงๆนะครับ มีคราบแป้ง ปิดทองในพิมพ์บ้างอะไรอย่างนั้นฮะ นี่ อันนี้ขึ้นแบบเป็นผิวมะระเลย ด้านหลังครับ โอเค โอเคครับผม สมเด็จไตรมาสพิมพ์ฐานบัว สมเด็จเนื้อเกสรร้อยแปดหลังรูปเหมือน หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยเก้า โอเคครับ ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ